สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอบอร์ดเกมจัดตั้งธนาคารเวลานะครับ เป็นบอร์ดเกมส่งเสริมการเรียนรู้ 10 ขั้นตอนจัดตั้งและดำเนินงานธนาคารเวลาตามหลักวิชาการนะครับ ซึ่งบอร์ดเกมนี้สนับสนุนโดยสสสนะครับ บอร์ดเกมนี้เหมาะสำหรับผู้เล่น 2-4 คนครับ ระยะเวลาการเล่น 1-2 ชั่วโมงนะครับ แนะนำให้ผู้เล่นเนี่ยมีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปครับ วิธีเล่นบอร์ดเกมจัดตั้งธนาคารเวลานะครับ เราจะเล่นกัน 2 รอบ รอบแรกเนี่ยเราเล่นกัน 4 เฟส ตามสีไล่มาเนาะ แล้วก็รอบที่ 2 เราจะเล่นแค่เฟส 3 และเฟส 4 แค่ 2 เฟสนี้ เริ่มเล่นกันเลยนะครับ เริ่มเล่นเนี่ยผู้เล่นทุกคนก็จะหยิบการ์ด Objective ดูตรงนี้ หยิบการ์ด Objective คนละ 1 ใบ เราก็มาดูว่าเราหยิบการ์ดอะไรได้เนาะ หยิบมาก็จะเห็นว่ากรณีผมเนี่ยทรัพยากรคงเหลือ เงิน Money 5 เวลา 2 นะครับ หยิบมาแล้วก็มาวางไว้ข้างกระดานผู้เล่น ทรัพยากรที่ระบุไว้ในการ์ด Objective เนี่ยเป็นทรัพยากรที่เราจะต้องบริหารจัดการ แล้วก็ให้เหลืออย่างน้อยเท่าที่ระบุไว้ในการ์ด รอบแรกนะครับ ทุกครั้งที่เราเริ่มเล่นเฟสใหม่นะเราก็จะได้รับเงินสนับสนุนจำนวน 3 เหรียญเนาะเราก็หยิบจากกองกลางมา 3 เหรียญนะครับ มาวางไว้ที่กระดานผู้เล่นของเรา มันนี่นะครับ เราก็ใส่เข้าไป เริ่มเฟส 1 ผู้เล่น สุ่มหยิบการ์ด man การ์ด man ดูตรงนี้ สุ่มหยิบการ์ด man คนละ 1 ใบ หยิบขึ้นมาครับ ก็จะได้จำนวนคณะทำงาน ตัวเลขก็ระบุไว้ เราก็หยิบโทเค็นมาวางไว้ที่ช่องคณะทำงานตามที่ระบุก็คือ 2 คณะทำงาน 1 คนนะครับ จะได้รับเวลา 1 แล้วก็พลังงาน 1 ในที่นี้คณะทำงาน 2 คนก็จะได้รับเวลา 2 แล้วก็พลังงาน 2 ตรงนี้คือทรัพยากรของเรานะครับ การ์ด man เราก็คืนกองไป อันนี้เราได้ทำภารกิจที่ 1 แหละ ดังนั้นเราก็หยิบ tile ของภารกิจที่ 1 ครับ ยาวๆนี้เนาะที่จัดให้มีคณะทำงานเตรียมการจัดตั้งธนาคารเวลาในพื้นที่มาวางไว้ตรงขั้นตอนที่ 1 กติกาสำคัญคือ คณะทำงาน คณะกรรมการ เวลา แล้วก็พลังงาน 4 อย่างนี้นะครับ ห้ามหมด ถ้าหมดจะต้องออกจากเกมทันที มาต่อกันครับ ผู้เล่นก็จะสุ่มหยิบการ์ด to do การ์ด to do ของแต่ละเฟสนะครับ คนละ 2 ใบ หยิบขึ้นมาอ่านดูแล้วก็เลือก1ใบเก็บไว้ที่เรา1ใบแล้วก็คืนกองไป1ใบเสร็จแล้วเราจะเห็นช่องตัวหนังสือที่วางบอกไว้อย่างเงี้ยก็เป็นภารกิจหลักและภารกิจย่อยที่เราจะต้องทำตามที่การ์ดระบุนะครับ ทำเท่าที่ทรัพยากรของเรามีในที่นี้ให้ดูตัวหนังสือสีส้ม ให้ไล่ลงมาดูก่อนแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเรียงนะครับอันไหนก็ได้ในที่นี้ผมขอเลือกทำอันนี้ ภารกิจแรกที่ผมจะทำเนี่ยบอกว่าเตรียมความพร้อมก็มาเทียบดูนะครับ อันนี้สำรวจไม่ใช่เนาะเตรียมความพร้อมใช่ครับภารกิจหลักของผมคือเตรียมความพร้อมสร้างความร่วมมือในพื้นที่มาดูภารกิจย่อยนะครับบอกว่าสร้างความร่วมมือและร่วมสนับสนุนภารกิจย่อยคือสร้างอันนี้ สร้างความร่วมมือและร่วมสนับสนุนเนาะถ้าผมจะทำภารกิจนี้ใช่ไหมครับ ผมก็จะต้องเสียทรัพยากรคือ เวลา 1 แล้วก็พลังงาน2นะครับผมก็มาดูว่าถ้าผมจะทำอันนี้ ผมต้องเสียเวลา1เนาะแล้วก็พลังงาน2จำกติกากันได้ไหมครับกติกาสำคัญเนาะบอกว่าคณะทำงานคณะกรรมการ เวลาและพลังงานห้ามหมด ถ้ากรณีนี้ถ้าผมทำภารกิจเนี้ยทำภารกิจสร้างความร่วมมือเนี่ย ผมก็ตุยเลยต้องออกจากเกมไปครับดังนั้นวิธีแก้ มี2อย่างผมแนะนำอย่างที่1ก่อนคือการ แลกเปลี่ยนทรัพยากรตรงนี้มีกระดานแลกเปลี่ยนกระดานแลกเปลี่ยนเนี่ยจะแนะนำว่าเราสามารถเอาทรัพยากรที่เรามีไปแลกเปลี่ยนอะไรได้บ้างอธิบายนิดนึงนะครับอย่างเช่น เรามีเงิน1มีมันนี่คือเงินนะ เงิน1เหรียญเนี่ยครับ เราสามารถไปแลกเป็นเวลา กับพลังงานมาได้อย่างละ1นะครับสมมติผมจะแลกอันนี้เนาะผมเอาเงินออกไป แล้วก็ได้มาอย่างละ1หรือแลกกลับกันก็ได้นะครับก็คือเอาเวลาและพลังงานอย่างละ1แลกกลับมาเป็นเงิน อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าในที่นี้ผมยังไม่มีนะครับตัว management ยังไม่มี material เพราะฉะนั้นผมขอแลก money 1 เหรียญนะครับเพื่อที่จะมาเป็น เวลา แล้วก็พลังงาน ครับผมมีทรัพยากรเพิ่มขึ้นแล้วกลับมาดูเมื่อกี้ เอ๊ะเราอยากที่จะ ไปทำภารกิจสร้างความร่วมมือสนับสนุนเนี่ยนะ เราก็จะต้องใช้ทรัพยากร เวลา 1 พลังงาน 2ใช้ได้นะครับนั่นเท่ากับว่าผมตัดสินใจทำภารกิจนี้เนาะก็เอาเหรียญเนี่ยไปคืนกองกลางนะครับ แล้วก็มาหยิบ ทายภารกิจย่อย ที่ผมทำเนี่ย มาวางเอาไว้ในขั้นตอนที่ 2 วิธีการวางนะครับก็คือวางเรียงตามลำดับไปเลยนะครับไม่ต้องไปวางข้ามวางเรียงตามลำดับ อันนี้เราวางภารกิจย่อยและเราทำภารกิจย่อยเราก็หยิบทายภารกิจหลัก มาวางด้วย ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ผมจะทำภารกิจหลัก ต่อไป คือสร้างการรับรู้สร้างการรับรู้คืออันนี้ดูตัวหนังสือสีส้มสร้างการรับรู้ แล้วก็มาดูตัวหนังสือสีดำทำความเข้าใจแนวคิดหลักการธนาคารเวลาก็คืออันที่2อันนี้เนาะ ถ้าผมจะทำภารกิจนี้ ผมต้องเสียอะไรบ้างผมต้องเสียเวลาตั้ง3ไม่มีอ่ะมีไม่พอแล้วผมก็จะต้องเสีย พลังงานอีก2โอ้โหมีไม่พอ แต่ผมยังเหลือเงินนะผมยังเหลือเงิน เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเวลากรณีที่เราอยากทำภารกิจและทรัพยากรเราไม่พอเนาะทางเลือกที่1ผมบอกไปแล้วก็คือมาแลกเปลี่ยนทรัพยากร ทางเลือกที่2คือไม่ทำก็ได้นะครับก็คือเราไม่ทำภารกิจนี้ เราข้ามไปดูภารกิจต่อไปก็ได้เราไปดูสำรวจบริบทตัวหนังสือสีส้มกับตัวหนังสือตัวใหญ่นี่ตรงกันเนาะค้นหาปัญหาใช่ไหมค้นหาปัญหาและความต้องการถ้าผมจะทำภารกิจนี้ ผมต้องใช้เวลาของตัวเอง1ใช้พลังงาน2โอ้โหไม่ได้ต่างกันเลย เท่ากับว่า ทางเลือกที่2ถ้าผมไม่แลกเปลี่ยนทรัพยากรของตัวเองผมสามารถไม่ทำภารกิจนี้ก็ได้เพราะอยากจะรักษาทรัพยากรของตัวเองไว้ ในกรณีนี้ผมขอเลือกไม่ทำละกันดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นั่นแปลว่าเฟส1เนี่ยผมทำภารกิจเดียวเนาะ กรณีที่เราทำภารกิจไม่ครบให้เราเอาการ์ด to do เนี่ยครับคืนกลับกองไป ครับ เสร็จแล้วเรามาดูที่ กระดานผู้เล่นของเรานะครับในเฟสที่1สีฟ้า ผมทำได้แค่2ภารกิจหลักเอง แล้วผมมีภารกิจย่อยคือเตรียมความพร้อมที่ผมใช้ทรัพยากรตัวเองแลกมาได้ ทีนี้ผมก็จะได้รับโบนัสแค่เพียงหนึ่งเดียวนั่นคือว่า เนี่ยผมทำเตรียมความพร้อมสร้างความร่วมมือโบนัสที่ผมได้รับ1เหรียญสำหรับ Management 2เหรียญสำหรับ Money พวกเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าถ้าผมตัดสินใจทำภารกิจเพิ่ม ผมก็จะได้รับโบนัสเพิ่มอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการทรัพยากรของเรากันเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามาถึงขั้นนี้แล้วครับมาหยิบโบนัสแล้วย้อนกลับไปไม่ได้นะครับว่าเฮ้ยงั้นฉันตัดสินใจทำใหม่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็นเฟสต่อไปนั่นแปลว่า รอบนี้ผมทำแค่นี้ภารกิจผมทำแค่นี้ทรัพยากรผมเหลือเท่านี้ได้มาประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะจบเฟส1นะครับเราจะต้องมาหยิบการ์ดอีเวนต์ก่อน หยิบขึ้นมาสุ่มหยิบ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือหยิบแล้วอย่าก้มหน้าต่างคนต่างเล่น ก็จะต้องอ่านอีเวนต์ ให้กับเพื่อนๆที่เล่นเกมด้วยกันฟังด้วย กรณีผมเนี่ย การ์ดอีเวนต์ที่หยิบได้ก็คือ กลุ่มเป้าหมายไม่เข้าใจแนวคิดธนาคารเวลา และบนการ์ดอีเวนต์เนี่ยครับเขาจะระบุเอาไว้ว่าเราต้องเสียทรัพยากรอะไรจากอีเวนต์ที่เราเจอนะครับ กรณีผมเนี่ยกลุ่มเป้าหมายไม่เข้าใจแนวคิดธนาคารเวลาทำให้ผมเนี่ยต้องเสียทรัพยากร money เป็น1คืนกองกลางครับ เวลาอีก1คืนกองกลางครับโชคดีมากเลยถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้บอกว่าให้ผมต้องเสียตัว พลังงานไปด้วยนี่ผมตายเลยนะเท่ากับว่าอันนี้ผมทำอีเวนต์เสร็จแล้วผมรับชะตากรรมของตัวเองเสร็จแล้ว คืนกลับไป แล้วก็อย่าลืมนะครับว่ารอฟังเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันให้ครบแล้วก็ รอเขาแลกเปลี่ยนทรัพยากรครบอันนี้ก็จะเป็นจบ เฟสที่1แล้ว จบเฟสที่1โดยสมบูรณ์ เราก็จะมาขึ้นเฟสที่2นะครับขึ้นเฟสที่2กันเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่ขึ้นเฟสใหม่เนี่ยจะต้องได้รับเงินสนับสนุน3เหรียญนะครับหยิบมาเลย3เหรียญเนาะ แล้วก็เอามาวาง ที่ กระดานผู้เล่นของเรา เวลาเราได้เหรียญ1เยอะๆเนี่ยนะครับมันเกิน5ใช่ไหมครับเราก็เอาไปแลกได้นะครับ จะได้ไม่ต้อง ล้มระเนระนาดกันเนี่ยอันนี้ผมมีมันนี่6แหละแล้วก็การเล่นเนี่ยครับการเล่นที่เหลือเนี่ยก็จะคล้ายกับเฟสที่1ครับ คือผู้เล่นทุกคนก็จะต้องหยิบการ์ดแมนเนาะ แต่ว่าหยิบการ์ดแมนครั้งนี้ มันจะเป็นการที่เรา รู้ว่าเราจะได้รับจำนวน คณะกรรมการธนาคารเวลาคืออันนี้นะครับคณะกรรมการจำนวนเท่าไหร่ได้มา4คนนะครับก็เสร็จแล้วเราก็วางคืนไปเนาะเรารู้แล้วว่าเราได้4คนเราก็หยิบ โทเค็นมาวางตรงเลข4นี้ความแตกต่างนิดนึงครับก็คือความแตกต่างก็คือพอเราได้คณะกรรมการซึ่งมี power มากขึ้นกว่าคณะทำงานใช่ไหมครับ คณะกรรมการ1คนจะได้รับเวลา และพลังงานอย่างละ2คณะกรรมการ1คนจะได้รับเวลา2และพลังงาน2ในที่นี้คณะกรรมการ4คน จะได้รับเวลาเท่าไหร่ครับ ถูกต้องครับ4 2 8ได้รับเวลา8พลังงาน8 5แล้วก็3เราได้ทรัพยากรของเราสำหรับการเริ่มต้นเฟสที่2แล้วก็เช่นเดิมครับเราก็หยิบการ์ด to do หยิบมา2ใบ ดูซิว่าทำอะไรโหทำแค่2ภารกิจเอง เลือก1ใบครับก็เก็บไว้1ใบคืนกองกลางเข้าไป แล้วก็ทำภารกิจที่ระบุไว้ในการ์ดเลยครับทำเท่าที่ทรัพยากรเรามี จะทำครบหรือไม่ครบก็ได้นะครับแต่เมื่อกี้เราก็รู้แล้วเนาะว่าทำครบเราก็จะได้รับโบนัสเนาะเราก็ ทำเท่าที่เรามีนะทีนี้ก็ขออนุญาตทำภารกิจไปโดยที่ไม่อธิบายเนาะเพราะว่าได้เข้าใจกันแหละ พอเราทำภารกิจเสร็จ ถ้าเราทำครบอันนี้ผมทำขั้นตอน 5 6 ครบเนาะ การ์ดใบนี้เราทำไงครับเราก็เอามาสอดไว้ตรง ใต้กระดานผู้เล่นไม่คืนกองแล้วนะครับเพราะว่าไม่เหมือนอันแรกเนาะเราทำไม่เสร็จเราทำไม่ครบเราก็คืนกองไปอันนี้เราทำครบเราก็มาสอดไว้ แล้วก็เหมือนเฟสที่1เลยครับเราทำแล้วเรามารับโบนัสกันอันนี้เขาบอกว่าภารกิจย่อยอันนี้จัดตั้งคณะกรรมการเนี่ย ทำแล้วได้ management มา1ได้ material มา1จัดตั้งธนาคารกำหนดสถานที่ตั้ง ได้ material มา 2 ทีนี้ก็เหมือนกับเฟสที่1นะครับก็คือก่อนที่เราจะจบเฟสเนี่ยเราจะต้องไปเจอกับอีเวนต์ใช่ไหมครับสมมุติว่าเพื่อนๆเราผู้เล่นเราเนี่ย ได้จัดสรรทรัพยากรเรียบร้อยแล้วก่อนจบเฟสเนี่ยเราสามารถบริหารจัดการทรัพยากรโดยแลกเปลี่ยนทรัพยากรเหล่านี้ของเราได้นะครับเพราะว่า เราไม่รู้เนาะว่าเราจะเจออะไรในการอีเวนต์เราอาจจะอยากแลกเฮ้ยเงินเราเหลือน้อยไหมหรือว่ามีอะไรที่เหลือน้อยเหลือมากเกินไปเราสามารถสร้างสมดุลในการ บริหารจัดสรรทรัพยากรของเราตรงนี้ได้ทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ค่อยไปหยิบการ์ดอีเวนต์นะครับสมมติว่าผมไม่เปลี่ยนแหละทุกคนไม่เปลี่ยนนะเราก็หยิบการ์ดอีเวนต์มาผมเจอว่าคณะกรรมการคอร์รัปชัน โดนลบเงินไป5ซะงั้นนะครับ คืนกองกลางไป เสร็จแล้วเราก็คืน อีเวนต์ไป ก็เป็นนั้นว่าเราจบ เฟสที่2อย่างสมบูรณ์ เรามาเริ่ม เฟสที่3นะครับขึ้นเฟสที่3ทำไงครับได้เงินก่อนเลย3เหรียญ ครั้งนี้เราได้คณะทำงานคณะกรรมการครบและเฟส3นี่ ไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องการหาคนแล้วเราได้เงินมาแล้วเราก็เริ่มเหมือนเฟส2เฟสที่แล้วคือหยิบการ์ด to do มา2ใบ ส่งหยิบการ์ดเลือก1ใบคืนไป1ใบ สมมติผมเลือกวันนี้แล้วที่เหลือก็เหมือนเดิมเลยครับก็คือ ดูภารกิจหลักดูภารกิจย่อยที่ตรงกัน ดูทรัพยากรที่เราจะต้องสูญเสียไปเพื่อที่จะเก็บถ่าย ภารกิจย่อยมาและอย่าลืมเก็บถ่ายภารกิจหลักมาด้วย ในที่นี้ก็ขอยกตัวอย่างเป็นประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าทำ ภารกิจในเฟสที่ 3 เสร็จแล้ว ทำได้ครบก็มาสอดไว้ข้างใต้เหมือนเดิม แล้วทำไงต่อครับก็ดูว่าเราจะได้รับโบนัสอะไร ในที่นี้ได้รับโบนัส management มา 2 ก็หยิบมา 2 นะครับก็มาใส่ อันนี้ขออนุญาตไม่ต้องหยิบเนาะพอเราทำภารกิจได้ครบนะครับบริหารจัดการทรัพยากรของเราเรียบร้อย ก่อนที่เราจะจบเฟสที่ 3 เหมือน 2 เฟสที่แล้วครับเราต้องหยิบอีเวนต์มาก่อน หยิบมาอ่านนะครับอ่านเสร็จก็ ดึงทรัพยากรออกอีเวนต์เนี่ยไม่มีได้ทรัพยากรนะครับไม่มีบวกมีแต่ลบ เราก็ดึงทรัพยากรของเราออกไปตามที่ระบุไว้ในการ์ดเสร็จแล้วก็คืนอีเวนต์จบเฟส 3 ขึ้นเฟส 4 เราต้องได้ 3 เหรียญนะครับเราก็ได้ 3 เหรียญแล้วก็มาวางแล้วก็หยิบการ์ด to do 2 ใบ เลือก 1 ใบคืน 1 ใบ แล้วก็ทำภารกิจตามที่การ์ดระบุ ทำภารกิจย่อยวาง เอาทายภารกิจหลักมาวางด้วยนะครับ ทำภารกิจย่อยวาง อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทำจริงๆคือถ้าคุณหยิบอะไรมาคุณก็ต้องเอาของตัวเองคืนกลับไปด้วยครับอย่างเมื่อกี้ลบ1เวลาลบ1เงินนะครับก็หยิบออกไปเหมือนที่อธิบายไว้ในเฟสแรกนะครับ พอได้แล้วปุ๊บอันนี้ทำเสร็จทำครบใช่ไหมก็ เก็บไว้แล้วเรามารับโบนัสกันเสร็จแล้วก็บริหารจัดการทรัพยากรจะแลกอะไรหรือเปล่าตามนี้นะครับบริหารจัดการให้เสร็จแล้วก็มารับชะตากรรมด้วยการ หยิบการ์ดอีเวนต์ซะ อ่านให้เพื่อนฟัง ใช้งบประมาณผิดวัตถุประสงค์เอาเงินออกไป5สมมติแล้วกันนะครับตังค์ไม่พอแล้ว แล้วก็คืนกองไป ก็เป็นนั้นว่าจบ รอบที่ 1พอเราจบรอบ1ครับเรามาขึ้นรอบ2กันนะครับรอบ2เนี่ยมีกติกาเพิ่มเติมนิดนึงครับคือ ผู้เล่นที่มี คณะกรรมการ3คนขึ้นไป3คนขึ้นไปนะครับกรณีผมเนี่ยมี4ใช้ได้อยู่ ลุ้นและต้องมีคณะกรรมการ3คนขึ้นไปบวกสมาชิก20คนขึ้นไปเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับเงิน นั่นแปลว่ากรณีผมถึงจะมีคณะกรรมการ4แต่สมาชิกผมมีแค่10แปลว่าผมจะไม่ได้เงินเหมือนรอบแรกแล้วสำหรับรอบ2ครับเรามาเริ่มที่เฟส3นะความต่างอีกอย่างหนึ่งจากรอบแรกคือรอบนี้ เราจะหยิบการ์ด to do เพียงแค่ใบเดียวนะครับเราก็ทำภารกิจตามใบนั้น ทำภารกิจผมขออนุญาตทำภารกิจให้ดูเลยนะครับก็ สมมติว่าผมเลือกเสริมพลังเนาะผมก็มาวางเสริมพลัง ถ่ายภารกิจหลักไม่ต้องหยิบแล้วนะครับหยิบแต่ภารกิจย่อยมาวางไว้ ทำครบก็เอาไปสอดไว้ สอดเสร็จก็มาดูว่าภารกิจย่อยที่เราทำได้รับโบนัสอะไรเราก็หยิบเหรียญ มาใส่ตามที่ ทายระบุไว้ เราก็รอเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วเราก็มาหยิบการ์ดอีเวนต์สุ่มนะครับสำคัญมากผมย้ำเลยอ่านให้ฟังด้วยสมาชิกไม่ใช้ระบบธนาคารเวลาต้องเสียเงิน5เสีย management 5ก็หยิบออกไป อ่านฟังกันทุกคนนะครับแล้วก็มาคืนกอง ก็จะเป็นการจบเฟสที่ 3 ของรอบ 2 เฟสสุดท้ายคือเฟส 4 นะครับก็เหมือนเดิมครับต้องมาดูก่อนว่าเรามีคณะกรรมการ3คนขึ้นไปหรือเปล่าแล้วก็มีสมาชิกเกิน20หรือเปล่าต้องมีทั้ง2อย่าง ถ้ามีเกินเราถึงจะได้3เหรียญ สำหรับมันนี่ถ้าเรามีไม่ถึงไม่มีสิทธิ์หยิบ ก็มาหยิบการ์ด to do เลย1ใบเท่านั้น แล้วก็ทำภารกิจตามที่การ์ด to do ระบุ ก็เหมือนเดิมนะครับทำตัวภารกิจหลักทายเนี่ยไม่ต้องหยิบมาแล้ว ก็วาง ทำได้สำเร็จสอดไว้ ทำไม่สำเร็จคืนกองเสร็จแล้วก็มาดูโบนัสได้โบนัสอะไรก็หยิบมาใส่ ตามที่ระบุเอาไว้บริหารจัดการให้เสร็จแล้วก็มารับชะตากรรมด้วยการ หยิบการ์ดอีเวนต์ซะ อ่านให้เพื่อนฟัง แล้วก็คืนกองไป ก็จะเป็นการจบ ในขั้นตอนนี้ก็คือเล่นครบ2รอบ4เฟสในรอบแรก2เฟสในรอบที่2 step ต่อไปจะเป็นการจบเกม เราจะเริ่มมาดูที่ตัวนี้ครับ กระดานผู้เล่นของเรานะครับ เรามาดูก่อนว่า ภารกิจหลักที่เราทำแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็จะวางเรียงไว้นะเราลองมาดูซิว่า อะไรควรจะเริ่มก่อนหลัง เราลองอ่านดูสำคัญมากต้องอ่านเนาะ จัดให้มีคณะทำงานเตรียมความพร้อมสำรวจบริบทสร้างการรับรู้ อะไรควรจะขึ้นก่อนสมมติผมคิดว่ามันควรที่จะสำรวจบริบทก่อน แล้วค่อยเตรียมความพร้อมเอ๊ะหรือเราควรจะเตรียมความพร้อมแล้วไปสำรวจบริบทผมสมมติผมอันนี้แหละเตรียมความพร้อมสำรวจบริบทจัดให้มีคณะทำงานสร้างการรับรู้ประมาณนี้ ก็เรียงอย่างนี้นะครับเรียงเฉพาะแถวของมันไม่ต้องไปสลับกับแถวอื่นเรียงเฉพาะแถวของมันอันนี้ แถวนี้ก็มี2ตัวเนาะอะไรขึ้นก่อนล่ะตั้งคณะทำงานหรือตั้งธนาคารเวลาผมบอกว่าตั้งคณะกรรมการนี่แหละ แถวต่อมานะครับ เสริมพลังหรือเปิดรับผมเปิดรับแน่ๆอันนี้ถอดบทเรียนก่อนค่อยสังเคราะห์ ก็เช็คกับทุกคนในผู้เล่นที่เล่นร่วมกันกับเรานะครับว่า โอเคกันหรือยัง ถ้าโอเคกันแล้วต่อไปจะไปสู่ขั้นตอนการเฉลยวิธีเฉลยครับพลิกด้านหลังออกมา พลิกให้เรียบร้อยนะครับพลิก เฉลยนะครับ ให้เราดูตัวเลขตรงมุมนี่นะครับที่เห็นเนาะตัวเลขนี้ ที่มันตรงกับตัวเลขขั้นตอน อันไหนตรงกันนับเป็น 1 คะแนน อันนี้ 1 กับ 3 ไม่ตรงไม่ได้ 2 4 ไม่ได้ 3 1 ไม่ได้ 4 2 ไม่ได้สักคะแนนเลย แถวแรกนี่ไม่ได้เลย 5 5 อ่ะตรงได้ 1 คะแนนได้ 1 คะแนนนะครับทดเอาไว้ในใจ 6 6 ตรงอ่ะ2แล้ว 7 7 3 แล้ว 8 8 4 แล้ว 9 9 5 แล้ว 10 10 6 แล้ว แสดงว่าในขั้นตอนการเรียง ผมได้ 6 เต็ม 10 ได้ 6 คะแนนจาก 10 คะแนนครับ การนับคะแนนตอนจบเกมอย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราจัดเรียงได้ถูกต้องก็จะได้รับคะแนนขั้นตอนละ 1 คะแนน ตัวเลขที่ตรงกันเนี่ยหมายถึงจัดเรียงถูกต้องได้รับ 1 คะแนน ลำดับต่อมาครับผู้เล่นที่มีทรัพยากรเหลืออยู่เท่ากับหรือมากกว่าจำนวนที่ระบุในการ์ด Objective ที่เลือกไว้นะครับ ก็จะได้รับ 3 คะแนน สมมติว่า เราหยิบการ์ด ที่ระบุว่าเราต้องมีทรัพยากรเป็นเงินเหลือ 5 เหรียญ เวลาเหลือ 2 เหรียญเนี่ย แล้วเรามีเงินเหลือ 5 เหรียญหรือมากกว่า 5 เหรียญและนะครับมีเวลาเหลือ 2 เหรียญหรือมากกว่า 2 เหรียญ เราจึงจะได้รับ 3 คะแนนสำหรับการนับคะแนนส่วนนี้ ส่วนต่อไปนะครับ เราจะได้รับ 1 คะแนนต่อการ์ด To Do ที่เราทำภารกิจครบ นั่นหมายถึงการ์ด To Do ที่เราสอดไว้ใต้กระดานผู้เล่นของเราเท่านั้น เรามีกี่ใบเรานับเท่านั้น 1 ใบต่อ 1 คะแนนนะครับ คะแนนส่วนต่อไปนะครับ เราจะนับคะแนนตามจำนวนเหรียญที่ไม่ติดลบบนกระดานผู้เล่น ยกตัวอย่างเช่น พอเราจบเกมปุ๊บ เรามีโทเค็นวางอยู่ที่คณะทำงาน 4 คน เราก็จะได้ 4 คะแนน เรามีโทเค็นวางอยู่ที่คณะกรรมการธนาคารเวลา 6 คน เราก็จะได้รับ 6 คะแนน เรามีเหรียญเวลา 2 เหรียญที่ไม่ติดลบนะ เราก็จะได้รับ 2 คะแนนครับ ส่วนต่อมานะครับ เราจะหักคะแนนตามจำนวนเหรียญที่ติดลบบนกระดานผู้เล่นของเรา อย่างเช่น ในส่วนของ Material เนี่ย เรามีเหรียญที่วางอยู่ในตำแหน่งที่มันติดลบเนี่ย2เหรียญ เราก็จะหักไป 2 คะแนน ส่วนสุดท้ายคะแนนส่วนสุดท้าย เราจะถูกหัก 1 คะแนนต่อการ์ด To Do ที่เราทำภารกิจไม่ครบ กรณีที่ คะแนนเสมอกันให้พิจารณาตามลำดับรายการดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยครับ ให้ดูว่าผู้ที่เก็บ tile phase ได้มากกว่าชนะครับ ต่อมาครับผู้ที่เรียงขั้นตอนได้ถูกต้องมากกว่าเป็นผู้ชนะครับ สุดท้ายครับหากยังคะแนนเสมอกันเท่ากันมาจนถึงขั้นตอนนี้ครับก็ยอมๆกันไปนะครับถือว่าเสมอกันแล้วกันนะครับและสิ่งสุดท้ายครับอันนี้สำคัญมากเราสามารถจะข้ามขั้นตอนการนับคะแนนไปก็ได้เนาะแต่สิ่งนี้ไม่ควรที่จะข้ามเลยคือการถอดบทเรียนหลังการเล่นเกมครับเรามีคำถามเพื่อการถอดบทเรียนหลังการเล่นเกมให้อยู่ในคู่มือนะครับเรามี3ตัวอย่างคำถามเนาะอย่างเช่นคำถามแรกเนี่ยตอนที่เราเล่นเกมเราเจอประสบการณ์อะไรบ้างเนาะ จำนวนคณะกรรมการจำนวนคณะทำงานเนี่ยมันส่งผลต่อการจัดตั้งธนาคารเวลายังไงบ้างอันนี้เป็นตัวอย่างคำถามแรกนะครับตัวอย่างคำถามที่2ครับอะไรคือสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อการจัดตั้งและดำเนินงานธนาคารเวลาบ้างจากประสบการณ์ที่เราเล่นเกมบริหารทรัพยากรของเรา สุดท้ายตัวอย่างสุดท้ายนะครับคำถามก็จะมีอยู่ว่าการ์ดอีเวนท์ที่เราได้จับกันในแต่ละเฟสเนี่ยเราลองทบทวนว่าถ้าเราเจอสถานการณ์นั้นจริงๆเราจะมีแนวทางแก้ไขป้องกัน เป็นยังไงกันบ้างเราลองแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับคำถามเหล่านี้ครับก็จะทำให้เราได้มีประสบการณ์ในการไปดำเนินงานจัดตั้ง แล้วก็ทำงานธนาคารเวลาในพื้นที่ตอนที่เราลงไปทำจริงๆเพราะว่าเราสามารถนำประสบการณ์ที่เราแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ประสบจากการเล่นเกมลงไปพร้อมรับมือสถานการณ์จริงครับ